เป็นแมงกุจีนะครับ ก็จะเป็นจิ้งหรีด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปส่องแมงตอนกลางคืนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีไฟฉายนะครับ ที่อยู่บนหัว แล้วก็กระปุก เราก็จะมีสองกระปุกนะครับ อันนี้กระปุกสำหรับใส่จิ้งหรีดนะครับ เจาะรูไว้ ส่วนกระปุกนี้เป็นกระปุกสำหรับใส่แมงกุจีนะครับ ที่อยู่ในกองขี้ควายนะครับ เราก็จะใส่แกลบไปด้วยนะครับ แกลบนี่ก็คือแมงกุจีนะครับ มาอยู่ในกองขี้ควายนะครับ ถ้าเราเอาแมงกุจีใส่กับแกลบ แมงกุจีเขาก็จะมุด จากนั้นขี้ควายก็จะหลุดไปนะครับ โดยเราไม่ต้องล้างนะครับ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เราก็จะส่องตามคันนานี่นะครับ ถ้าเจอจิ้งหรีดเราก็จับ นี่นะครับ เขียด เดี๋ยวเราก็จะเอาเขียดด้วยนะครับ นี่ก็มี นี่ก็มี เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆ เจอเขียดเยอะมากเลยนะครับ นี่หนึ่งตัว นี่ก็มีนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ มีไหน เมื่อกี้มีตัวนึง นี่นะครับ หลบอยู่ ว้าว เดี๋ยวจับก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อน จิ้งหรีด เจอจิ้งหรีดแล้วนะครับ ตัวของจิ้งหรีดก็จะเป็นแบบนี้ จุ๊บ
ว้าว
เจออีกแล้วครับจิ้งหรีด
ว้าว
แต่ว่าตอนนี้ผม มือถือก็จับ <laughs> แขนก็เตะ <laughs> ตอนนี้ได้ตรงนี้นะครับ อีกมือนึงก็ต้องจับ ถ้าเราเจอขี้ควายเราก็จะเขี่ยขึ้นแบบนี้เลย โอ้ เห็นไหมครับ แมงกุจี มีหลายตัวเลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สองตัวแล้ว มันก็จะอยู่ตามนี้นะครับ มีนี่อีกหนึ่งตัว สามตัวแล้ว เราก็จะเคลียร์แบบนี้นะครับ นี่โผล่มานี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ากล่องนี้มีกี่ตัวนะครับ ถ้าเราจะรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะขุดดินนะครับ นี่ครับ มีนี่อีกตัวนึง นี่เป็นวิธีหาแมงกุจีแบบนี่ไงครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่เจอนี่หนึ่งตัว มันก็จะพา โอ้ เพื่อนๆ เยอะมากเลยครับ มีนี่หนึ่งตัว มีนี่หนึ่งตัว มันก็จะมาแบะกันดูนะครับ มันก็จะพา น้องมีนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ กล่องนี้เราก็จะได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 10 ตัวนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ แมงกุจีนะครับ ก็จะมี 10 ตัว รุงรังมากเลย <laughs> อันนี้นะครับ จิ้งหรีดก็มี เขียดก็มี แมงกุจีก็มีนะครับ เจอเพื่อนครับ กองนี้มีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เขียนนะครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมครับ เมื่อกี้มีหลายตัวเลยเข้าไปในรูบ้างแล้วก็มี เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ว่ากองนี้จะมีกี่ตัวนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดมาตอนแรกมีหลายตัว แต่ว่าพอผมเอากล้องมา มันก็มุดเข้าไป นี่ตัวนึง เห็นไหมครับ นี่ตัวนึง นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ สำหรับกล่องนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มี 11 ตัวนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวแมงกุดจี่ก็จะมุดในนี้นะครับ เวลามุดขี้ควายที่ติดอยู่ก็จะหลุดไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ ในนี้ก็จะเป็นแมงกุดจี่นะครับ
ว้าว
แล้วนี่ก็จะเป็นจิ้งหรีด แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นเขียดนะครับ ก็ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ สามอย่าง ไม่รู้เยอะเกินหรือเปล่า หมาหวงหมด รอบๆก็จะมีเสียงจิ้งหรีดนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆท่านไหนชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ